สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ มาตามต่อความฝันในคืนวันพระและวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ นำความฝันของคนอื่นมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันนะคะ นางแม่ค่ะ จะเริ่มเพิ่มชื่อย่อของเจ้าของความฝันมาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ เผื่อว่าจะได้บันทึกไว้ ท่านผู้ชมชอบความฝันของสมาชิกท่านคนไหน เดี๋ยวเรามาดูความฝัน ฝันแรกเลยค่ะ ท่านผู้ชายท่านฝันว่าท่านไปดูการออกรางวัลที่กองสลาก ขณะที่เดินเข้าประตูท่านก็คิดว่า เอ๊ะ อย่าออกศูนย์ห้านะ แล้วท่านก็ได้เห็นการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ในฝันเห็นเป็นปิงปองสีแดง ตัวเลข หนึ่ง ห้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านหญิงฝันว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ ในฝันท่านเห็นสี่ตัวคือ เก้าเก้าหกหนึ่ง สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านนี้ฝันแทบทุกวันเลยนะคะ วันนี้ท่านฝันว่าเห็นกระดาษที่เขียนจะซื้อลอตเตอรี่ ตัวเลขที่เขียนไว้เป็นสีแดง คือ หนึ่งแปดเจ็ดแปด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นมังกรบินอยู่บนฟ้า บินรอบๆตัวเลขสีทองแสงสว่างใหญ่มากๆเลย ตัวเลขที่ท่านเห็นมังกรบินรอบๆคือ สองแปดเก้าศูนย์ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านหญิงฝันว่าโจรขึ้นบ้าน ซึ่งเป็นร้านค้าแถวบ้าน แล้วในฝันเจ้าของบ้านก็บอกว่าบ้านเลขที่ที่โจรขึ้นคือ หนึ่งห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันเห็นคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วมาบอกว่าขับรถชน ท่านจะไปดูรถ แต่แฟนบอกว่าไม่ต้องไปดูหรอก ข้างหน้าพังหมดเลย ความจริงคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเมื่อตอนอายุ หกสิบ ปี ทะเบียนรถที่ท่านฝันถึง ห้าสา มเก้าเก้า สมาชิกท่านผู้หญิงนะคะ ท่านฝันเห็นตัวเลข สองหนึ่งหก และ หนึ่งศูนย์หก ท่านถามว่ามีใครฝันเห็นตัวเลขนี้เหมือนกับท่านบ้างไหม สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าได้ฟังผลประกาศออกรางวัลทางทีวี แล้วก็เห็นคนดูลอตเตอรี่เยอะมากเลย ตัวเลขที่ท่านได้ยินเสียงเขาประกาศคือ หนึ่งหนึ่งห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าตัวเองเหาะเหินเดินอากาศได้ จะเหาะไปตรงไหนเลี้ยวไปตรงไหน ท่านก็แค่เอามือโบกโบกพัดพัดในฝัน ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง พศสองห้าสามสอง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันว่าตำรวจกำลังจะมาจับท่าน แต่ว่าก็ไม่ได้จับ แล้วท่านก็ฝันต่อว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ เจ็ดสี่สอง และ สองเก้า ในฝันเสียใจมากเลย ท่านยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลย สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าโดนตำรวจจับ จะต้องติดคุกแน่นอนเลย ท่านผู้ฝันเกิดพศสองห้าหนึ่งสอง ตัวเลขที่ท่านชอบคือ หนึ่งสามหนึ่งสี่ และ หนึ่งห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าจับปลาดุกเผือกตัวใหญ่มากเลยได้หนึ่งตัว แล้วท่านก็ตักปลาต้อนปลาที่ตักมาเยอะมากๆเลย ในฝันมีพระสามรูปยืนดูท่านตักปลา ท่านผู้ฝันชอบตัวเลข เจ็ดแปด และ หนึ่งแปด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงท่านฝันสั้นๆ ฝันเห็นตัวเลข หนึ่งสามเก้าจุดแปดสอง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันว่าขับรถลุยโคลน แล้วก็เห็นคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว มาช่วยยืนโบกรถดูทางให้ ทะเบียนรถที่ท่านใช้ในฝัน สองหกหนึ่งหก คุณพ่อเสียชีวิตแล้วเมื่อตอนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่าแฟนขับรถยนต์ตอนฝนตก แล้วท่านบอกให้แฟนจอดในฝัน แต่ว่าเขาก็ไม่จอดกลับขับไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์ ทะเบียนรถในฝันที่ท่านฝัน สามห้าเจ็ดสี่ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ สมาชิกท่านผู้หญิง ท่านฝันเห็นลอตเตอรี่ออกแล้วนะ ศูนย์หนึ่ง เป็นเลขท้ายสองตัวที่ท่านเห็น สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิงฝันว่ารถของท่านหาย ทะเบียนรถที่ฝันถึง สามสามศูนย์เจ็ด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิง ท่านฝันว่าได้เขียนตัวเลข แปดศูนย์แปด และ หนึ่งห้าหก ท่านเขียนในฝัน สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันถึงคุณพ่อที่ปัจจุบันนี้เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง ท่านฝันว่าคุณพ่อหายป่วยแล้ว แล้วก็ขับรถกลับมาที่บ้าน ในฝันเป็นรถกระบะวีโก้ที่ความจริงได้ขายไปแล้ว ทะเบียนรถที่คุณพ่อขับในฝัน สองสี่เก้าแปด ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติม คุณพ่อเคยถูกลอตเตอรี่เกี่ยวกับทะเบียนรถเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สามล้านบาทด้วย สมาชิกท่านต่อมาค่ะ สมาชิกท่านผู้หญิง ฝันว่าลอตเตอรี่ออกแล้วนะ สามศูนย์หก แล้วท่านก็เห็นรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ ศูนย์สี่ ในฝันท่านดูเขาออกรางวัลในไลฟ์สดในโทรศัพท์ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้หญิง ท่านฝันว่าคุณพ่อขับรถออกจากบ้าน แล้วก็ถามว่าคุณพ่อไปทำอะไร น้องสาวตอบว่าคุณพ่อจะไปซื้อรองเท้า ความจริงคุณพ่อใส่รองเท้าเบอร์สี่สอง และท่านผู้ฝันเพิ่งซื้อรองเท้าใหม่ให้คุณพ่อ แต่ว่าคุณพ่อยังไม่รู้ ทะเบียนรถในฝันที่คุณพ่อขับคือ สี่สี่สองสอง สมาชิกท่านต่อมานะคะ เป็นผู้ชายฝันค่ะ แต่ว่าท่านสมาชิกผู้หญิงท่านเขียนรายละเอียดยาวมาก นางแม่ขอตัดมาที่คืนแรกสามีฝันว่าท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วมาเล่าให้ภรรยาฟัง ภรรยาบอกว่าให้ไปฝันต่อด้วยว่าถูกตัวเลขอะไร แล้วในคืนวันที่สิบสามคืนต่อมา สามีก็ฝันอีกว่าภรรยาถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหกล้านบาท ความจริงภรรยาได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคมเลขลอตเตอรี่จริงๆที่ท่านซื้อไว้คือ เจ็ดเก้าแปด และ แปดสี่เก้า ความฝันและตัวเลขที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อประกอบการตัดสินใจ ลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตัวเลขที่นำมาฝาก ความฝันที่นำมาแบ่งปันท่านผู้ชม นางแม่หวังว่าจะเป็นตัวเลขและความฝันที่นำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ นางแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านจงสุขสำราญ เบิกบานทั่วกัน มีความสุขปลอดภัย และเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ